ครับ สวัสดีครับ เล็กนะครับ ที่ปรึกษาการขายรถใช้แล้ว Summit Honda Used Car สาขาพัฒนาการนะครับ ครับวันนี้เล็กมีรถผู้บริหารมานำเสนอลูกค้านะครับ เป็นตัว Honda Accord สองจุดสี่ อี แอล Navi นะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับ ลูกค้าสภาพโดยรวมนี่ถือว่าสวยเลยครับ เลขไมล์น้อยด้วยครับ คันนี้ไมล์สี่หมื่นกิโลเองครับ ลูกค้าครับ สภาพเหมือนใหม่เลยนะครับ คันนี้ครับ รถปี สองพันสิบหก นะครับ ลูกค้าครับอ่าตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นอยู่ราคาพิเศษเลยอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ลูกค้าเครดิตดีนะครับ จัดเต็มได้เลยนะครับ ไม่ต้องดาวครับ ใช้เงินเบ็ดเสร็จไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ออกรถได้นะครับ ลูกค้าครับ ดอกเบี้ย สี่ ปีเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลูกค้าครับ ลูกค้าสามารถเลือกผ่อนได้นะครับ ผ่อนสูงสุดนะครับ ได้ แปดสิบสี่ งวดเลยครับ อ่า เจ็ดปีเลยนะครับ ลูกค้าครับ ทางเราฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ให้นะครับ ลูกค้าครับ เดี๋ยวเล็กพาดูรอบคันนะครับ ว่าตัว Honda Accord คันนี้นะครับ ครับ อ่า ตัวนี้นะครับ เป็นตัว Minor Change แล้วนะครับ ลูกค้า เป็นรถสีเทาดำนะครับ สภาพโดยรวมสวยมากเลยนะครับ เป็นรถประจำตำแหน่งนะครับ ลูกค้าคันนี้ มาพร้อมเลนวอชแล้วนะครับ รุ่นนี้นะครับ รองรับน้ำมัน อี แปดห้า แล้วนะครับ ลูกค้า สวยมากครับคันนี้ ใครกำลังมองหา Honda Accord อยู่นะครับ เล็กแนะนำเลยนะครับ คันนี้นะครับ ตอบโจทย์มากครับ ครับ เดี๋ยวมาดูห้องสัมภาระท้ายนะครับ ภายในสะอาดมากเลยนะครับ ลูกค้าครับ ตัวเบาะแถวสองนะครับ ถ้าเป็น Honda Accord นะครับ สามารถพับได้นะครับ ลูกค้าตัวนี้นะครับ ดึงออกมาแล้วพับได้เลยนะครับ ครับ เดี๋ยวมาชมภายในนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังนะครับ เบาะหนังแท้จากโรงงานนะครับ สภาพโดยรวมนี่ถือว่าสวยเลยนะครับ ภายในสะอาดมากครับ มีแอร์แถวสองแล้วนะครับ ลูกค้า ครับ มาพร้อมระบบ Lane Watch นะครับ ตัวนี้ Full Option เลยนะครับ Option เต็มเลยนะครับ มีกล้องถอยหลังนะครับ รถคันนี้นะครับ ผ่านการฆ่าเชื้ออบโอโซนเรียบร้อยนะครับ ทางเราปรับสภาพให้ก่อนเลยนะครับ ครับ มาดูนะครับ ตัวนี้มาพร้อมระบบนำทางนะครับ ครับ มีกล้องถอยหลังแล้วนะครับ ลูกค้าครับ แอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับ ระบบ push start แล้วนะครับ ลูกค้า เลขไมล์อยู่ สี่หมื่นเก้าพันแปดร้อยแปดสิบ กิโลนะครับ รถปี สองพันสิบหก นะครับ ถือว่าไมล์น้อยมากเลยนะครับ สวยเลยนะครับ ลูกค้า ใครมองหาอยู่นะครับ เล็กแนะนำเข้ามาชมรถก่อนได้นะครับ ที่โชว์รูมเรานะครับ ครับ เล็กพาชมรถรอบๆคันแล้วนะครับอ่าสภาพโดยรวมนะครับ ถือว่าสวยเลยนะครับ ลูกค้าเป็นรถเกรด A เลยนะครับ ลูกค้าครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ แวะเข้ามาชมรถก่อนได้นะครับ โชว์รูมอยู่ตรงปากซอยพัฒนาการ สามสิบ นะครับ เปิดทำการทุกวันเลยนะครับ จันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะครับ ลูกค้าหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาก่อนได้นะครับ ตามเบอร์โทรข้างล่างที่ให้ไว้ได้เลยนะครับ ลูกค้าครับ ยังไงอ่าเล็กขอรีวิวแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพจเราด้วยนะครับอ่าวันนี้ขอสวัสดีครับ